แนวทางในการลงหอคอยแห่งบททดสอบชั้น 20 ที่เราจะเจอบอสเป็นเพลตัน เราจะสู้ยังไงในการทำ 6 ถ้วยหรือ 6 ดาว ด้วยตัวละครซีน้อย สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Seven Knights Re:Birth สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม และไม่อยากเปิดทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมแนะนำเป็น MVIP แต่สเปคก็จะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ 3 เท่า MVIP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่า ใครสนใจสามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปเลยนะครับ สำหรับหอคอยบททดสอบชั้นที่ 20 นะครับ เพลตันจะเป็นบอสตัวสุดท้ายของซีซั่นนี้ เขาจะมีพลังโจมตีเวทถึง 3,500 พลังป้องกัน 2,000 SP อยู่ที่ 600,000 นะครับ มีอัตราค่าคีอยู่ที่ 70%อัตราบล็อกอยู่ที่ 70%ถือว่าบล็อกสูงมาก แล้วก็อัตราติดคีสูงมากๆ การโจมตีธรรมดาของเขาจะสร้างความเสียหาย 70%ของพลังเวท และ 70%ของพลังป้องกัน 1 ครั้ง ส่วนสกิลใช้งานที่ 1 cooldown 40 วิ สร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ 70%ของพลังเวท และ 70%ของพลังป้องกัน 2 ครั้งด้วยกัน อีกทั้งเนี่ยยังทำการฟื้นฟู SP ได้นะครับ 100%ของความเสียหายที่สร้าง ฉะนั้น SP เด้งได้ด้วยนะครับ ส่วนสกิลใช้งานที่ 2 นะครับ แสงจากต่างโลก เขาจะทำการขจัด buff ตามลำดับและเปลี่ยน SP นะครับเป็น 30%จาก 100% เนี่ยจะเหลือแค่ 30%ได้จากตรงนี้สำหรับศัตรู 2 คนเรียงตามจำนวน buff ที่มีมากที่สุดยิ่งมี buff ก็จะโดนเปลี่ยน SP เนาะในส่วนของ Passive Skill นะครับการคุ้มครองของ Nesta ผลของตนเอง หาก SP ของตนเองน้อยกว่า 75% 50% 25% เขาจะฟื้นฟู SP นะครับ 25% ของ SP สูงสุดของผู้ได้พอเลือดของเขาเหลือ 75 ปุ๊บเลือดของเขาก็จะเด้งไป 100 และเราก็ต้องตีไล่ลงมา ถ้าตีถึง 50% ปุ๊บเลือดของเขาก็จะเด้งไป 75% แล้วก็ตีไล่ลงมา ถ้าเลือดของเขาเหลือ 25% ปุ๊บก็จะเด้งไป 50% แล้วเราก็ตีไล่ลงมานะครับแบบนี้ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้ตัวละครตัดฮิวนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นนะเขาจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมด ในกรณีที่เมื่อตนเองบล็อกสำเร็จ 1 ครั้งความเสียหายทะลวงคงตัวเท่ากับ 1,000 จำนวน 1 ครั้ง ในกรณีที่เราตีเขาปุ๊บติดบล็อกปั๊บเรียบร้อยครับโดนสะท้อน ยิ่งเรามีหลายตัว 5 ตัวในทีมใช่ไหมครับสกิดปุ๊บโดนสะท้อนในกรณีที่ไม่คีฉะนั้นเราต้องทำให้ตัวละครตีไม่ติดบล็อกของเพลตัน การที่เราจะตีไม่ติดบล็อกได้อัตราค่าคีจะต้องทำให้สูง เพราะอัตราค่าคียิ่งสูง เขาจะไป หักล้างกับบล็อกนี่เลยครับ เมื่อเกิดผลคิและผลบล็อกทั้ง 2 อย่างจะหักลบกัน และจะได้รับความเสียหายเป็นทั่วไปแทน ฉะนั้นเราต้องทำคิให้สูง ในส่วนของการที่เราจะเล่น 6 ดาว เขาจะมีความสามารถเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เพิ่มอัตราลดความเสียหายบล็อกนะครับลดลง 30%ถัดมาจะเป็นเปลี่ยนจำนวนเป้าหมายของ skill นะครับเพลตันจาก 2 เป็น 4 ตัวอย่ามาเดือดไหมเดือดแล้วนะ ยังมีเพิ่มความเสียหายจาก passive นะครับเป็น 1,500 จากเดิมที่เราจะโดนสะท้อน 1,000 ก็จะเป็น 1,500 นี่แหละครับการทำ6ถ้วยก็เลยจะยาก ฉะนั้นในการเล่นนะครับจะมีการเล่นได้หลายทีมแบบมากๆ จะเอาเป็น damage 2ตัวก็ได้ เพื่อในกรณีที่เราเล่นพาย เพราะว่าผมค่อนข้างกดไปหลาย ID อยู่เหมือนกันนะสำหรับชั้น 20 นะครับ มีเซอินเป็น damage หลักก็ได้นะครับคลายเป็น damage หลักก็ได้ แต่ถ้าจะง่ายเลยก็คือเราควรที่จะต้องไปใช้บิสกิตนะครับ เพราะว่าเขาจะมีลดความเสียหายจากตรงนี้นะครับลดทอน damage 5 เป้า ตรงนี้ถือว่าช่วยลดได้เยอะ ไม่งั้นเราอาจจะต้องทำให้ตัวละคร heal ให้แรงมากขึ้น โดยส่วนมากทีมที่มีบิสกิตจะเล่นได้ค่อนข้างง่ายมากกว่านะครับ แต่หรือเราจะเอาเป็นเบลริก้าก็ได้ เพราะตอนผมผ่านผมก็ใช้เป็นเบลริก้าเนาะถัดมาเลยก็คือจะมีตัวที่ค่อนข้างเป็น base หรือเราสามารถใช้ได้นะครับ ที่ง่ายต่อด่านนี้มากๆ นั่นก็คือแคสตี้แคสตี้เนี่ยเราจะเอามาใส่ตรงนี้เลยครับทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟู SP ได้ เพราะด้วยความที่ว่าถ้าเราตีไปเรื่อยเลือดเขาเด้งใช่ไหมครับจำนวน turn จะไม่เพียงพอ ฉะนั้นเราเอาแคสตี้ใส่ใช้งาน skill ใช้งานที่ 1 เนี่ย เพื่อแปะ debuff ไม่สามารถฟื้นฟูได้ 4 turn อันเนี้ยช่วยได้แบบมากๆนะครับ และเขายังได้ debuff เพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับ รวมถึงยังลดอัตราบล็อกได้ด้วยนะครับแต่ลดอัตราบล็อกเนี่ยเราต้องทำตัวละครให้เป็น C2 ก่อนนะครับถึงจะเกิดผล ฉะนั้นแค่ C2 ก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นเลยก็คือ ควรที่จะต้องทำให้ถึง C6 นะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราเปิด buff เนี่ยตรงนี้จะมี buff คิใช่ไหมก็จะได้เพิ่มอัตราโจมตีจุดอ่อนเพิ่มเติมเข้าไปด้วยถึง 3 turn ด้วยกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ปั้นแคสตี้ติดไว้ด้วย แต่ในกรณีที่เราไม่ได้อยากปั้นใช่ไหมครับ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาในการตีนานมากขึ้นหน่อย ก็สามารถไปใช้โคอี้ได้เหมือนกัน ในส่วนของโคอี้เนี่ยเขาจะมีไม่ฟื้นฟูเหมือนกันนะครับ หรือก็คือห้าม heal นั่นแหละ แล้วก็จะมีพวกเปิด buff เพิ่มพลังโจมตี เพิ่มอัตรา critical แต่โดยส่วนตัวแนะนำให้ใช้เป็นแคสตี้จะดีมากกว่านะครับ เหมาะสมสำหรับด่านนี้นะ จริงๆในส่วนนี้นะครับแนะนำให้อัปเกรด skill ด้วยก็จะช่วยได้นะ แต่การอัปเกรด skill ให้ติด skill ที่ 2 ก็จะมีความยากหน่อย หลักๆเลยก็คือขึ้นอยู่กับดวงของเราเนี่ยแหละแต่ผมติดเลยนะครับแบบนี้ก็ดีเลย ส่วนตัวเชียร์ให้ใช้ตัวนี้แล้วก็ให้ใช้เป็นบิสกิตนะครับ แต่ถ้าไม่มีบิสกิตก็ไปใช้ damage 2ตัวได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว heal 3ตัวก็ได้ ถัดมานะครับสำหรับตัวละคร damage หลักของเราจะใช้เป็นคลายได้เหมือนกันนะครับ ก็ทำคิให้เยอะหน่อย เพื่อเอามาหักลบกบกับค่าบล็อก และเราจะได้เปิด buff จะได้ติดคิได้บ่อยมากขึ้นได้นะครับ ในส่วนของตัวละคร sup นะครับ อันนี้ก็ให้ใช้เป็นดีน่า และอลิสเราไปใส่เซตคีได้เลย ไม่จำเป็นต้องใส่ฟื้นฟู แนะนำให้ใส่เซตคีไปได้เลยนะครับ เหมือนพวกตัวละคร damage ของเราทำคีให้100ได้เลยยิ่งดี แต่ในที่นี้ผมมีเซตบล็อกแต่มีอัตรา critical พอดีทำไว้ให้ตัวละครอื่น ก็เลยโยกมาใส่นะครับ เราก็ใส่สัก 90% บวก และใส่แหวนเพิ่มเติมด้วยก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ 90% แต่ต้องไปลุ้นว่าจะตีไม่ติดบล็อกหรือเปล่าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงพอสมควร แต่ก็จะมีอัตราคีเพิ่มเติมในกรณีที่เราใช้สัตว์เลี้ยง อย่างเดลโลก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่อีกทีหนึ่งเลย ก็ทำคีให้เยอะๆ วิธีการผ่านของด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรมาก ในส่วนของการ set skill นะครับ เราก็มาถึงจะแปะ debuff ก่อนนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถฟื้นฟูได้ เพิ่มความเสียหายกายภาพที่ได้รับ แล้วก็ลดอัตราบล็อกของเขา จากนั้นเราก็จะทำการ heal เมื่อเขาเปลี่ยน SP และก็เปิด buff ลำด้วย damage หรือจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมด้วย skill อะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ ก็ไปดูวิธีการกดกันดีกว่าเนาะ วิธีต่อสู้ตัวนี้เอาจริงๆง่ายมากนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลี้ยง cooldown เลี้ยง skill ได้ประมาณไหน หลังจากที่ใส่ debuff แล้ว อันนี้ก็ถือว่าคีไม่ร้อยก็มีความลำบากอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าติดบล็อกปุ๊บก็จะโดนสะท้อนนะครับ เขาเปลี่ยน SP ปุ๊บเรา heal ปั๊บนะครับ จะ heal ด้วย skill SP เด้งเป็นก้อน หรือว่าจะ heal แบบค่อยๆเด้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด buff สักหน่อยนึง นะครับ แล้วก็ skill buff จุดอ่อน จริงๆไม่ buff ก็ได้นะ แต่ต้องบอกเลยว่าแคตตี้เนี่ยของดีมากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราตีติดคีได้บ่อยมากขึ้น ผมลองไปใช้โคอี้แล้วไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะ ดีก็ตามนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะ heal เป็นก้อนนะครับ หลังจากที่โดน skill ที่2นะครับ เปลี่ยน SP นะครับ เปลี่ยน SP แบบนี้ โดนสะท้อนด้วย แต่เด้งเอาเนี่ย ซึบ พอห้าม heal ไม่มีใช่ไหมครับ เห็นไหม เขาจะเด้ง SP เนี่ยเยอะจากความเสียหายที่เขาสร้าง ฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าให้หลุด ห้ามฟื้นฟูนะครับ เลี้ยง cooldown ให้ดี แล้วก็สังเกตที่ตรงนี้นะครับ ให้อยู่ 4 turn ไว้ก็ได้นะ แต่นี้ผมจะ heal ติดไว้หน่อยนะครับ เสริมๆ play safe ไว้นิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้าไม่ heal ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าจะเน้นแค่ heal ตรงนี้ก่อน skill แล้วก็ไปเปิด buff เพื่อเอาคี และโจมตีจุดอ่อนได้นะครับ อ่ะหลังจากที่เราโดนเปลี่ยน SP ใช่ไหมครับ เรา heal เสริมเลยนะครับ จากลีน่าจากอลิสได้หมด heal ไปครับ ไม่ต้องห่วง damage มาก โดยส่วนมากแล้วจะค่อนข้างใกล้เคียงพออยู่นะครับ ผมจะใส่ debuff นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ห้ามฟื้นฟูนะครับสักหน่อยหนึ่ง เพราะว่า cooldown หมดแล้วเห็นไหม ต้องแปะแล้ว ไม่แปะยากนะครับแล้วก็ลง skill หน่อยนึง แล้วค่อยไป heal ด้วยอลิสอีกนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น พอเวลาเราลดบล็อกแล้วอาจจะตีเพลตันลงง่ายกว่า ผมก็จะ heal ด้วยอลิสนะครับ ด้วย skill นี้นะครับ heal เป็นก้อน อย่าติดบล็อกนะ <laughs> ติดบล็อกโดนสะท้อน 1,500 นะครับ6ถ้วยก็จะมีความยากเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ต้องค่อยๆเลี้ยงไปนะครับ เนี่ยจริงๆเลือดแค่นี้ก็พอนะถ้าเราไม่เปิดฮิลเพิ่มนะครับ แต่มันมีความเสี่ยงเพราะว่าผมไม่ได้ทำคีร้อยทุกตัวไง ไม่ได้ทำคีร้อยมาก็ ยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะลง skill บน แล้วก็ใส่ห้าม heal อีกนะครับ ของแคสตี้สังเกตนะครับ ตรงนี้ ห้าม heal ปั๊บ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  debuff เข้าไปครับ แล้วก็ใส่ heal ของรีน่าหลังจากที่โดนเปลี่ยน SP แสงจากต่างโลกเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนถ้าไม่ฟื้นฟู เด้งนะครับโดน skill นี้โอกาสเด้งสูงมากยิ่งถ้าบิสกิตไม่ C2 นะ หล่นง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนั้นเดี๋ยวผมก็ใส่ debuff นะครับสักนิดนึง แล้วก็ลง skill นะครับของพี่คลายนะ บิสกิตก็ ผมใส่คีให้เขายังผมน่าจะไม่ได้ใส่คีให้เขาแน่นอนเลยดูอย่างทรง บิสกิตไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทรงนี้ โดนเปลี่ยน SP เราฮิว เหมือนผมจะใส่คีแค่ตัวนี้หรือเปล่านะ แคสตี้แล้วก็ฮิว เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนึงแล้วกันนะ เพราะปกติไม่น่าจะเด้งบ่อยขนาดนี้ ชัวร์เลย <laughs> ไม่ได้ใส่คีหรือเปล่านะ ติดบล็อกบ่อยมาก เดี๋ยวคราวนี้เปิด buff คีแล้วกันนะครับ เอา damage จากพี่คายอย่างเดียว buff คี แล้วก็มีจุดอ่อนด้วยนะครับ เอาละห้ามฮิวไม่ได้ แต่ก็ยังเหลือ turn อยู่นะได้อยู่แหละ โดนเปลี่ยน SP นะครับ ฟื้นฟูไปก่อน โอ้ยกดจอง skill งานมาแล้ว งานมาแล้วใส่ห้ามฮิวไปแป๊บ นี่ต้องบอกเลยว่ากด skill ผิดนะครับเนี่ย <laughs> กด skill ผิด ไม่ฮิวด้วยเป็นไง ไม่ฮิวด้วย ผมว่าต้องฮิวแล้วจังหวะเนี้ยจริง ฟื้นฟูหน่อย โดนท้อนบ่อยมาก แย่แล้ว น่าจะเด้งดูทรงน่าจะเด้ง ยัง ดีใส่แหวนไว้ ใส่แหวนไว้ ฟื้นฟูเข้าไปทันไว้เนี่ย ห้ามฮิวก่อน ห่วงแต่ห้ามฮิว บับคีไปทีหนึ่ง เอ้ยโอ้โหดู ไปล็อก skill พลาดไว้ ไม่เป็นไรเดี๋ยว cooldown ไม่ทัน เลี้ยงไว้ก่อนนี่ขนาดเล่นพลาดนะครับ จริง แล้วก็ฮิวด้วยอลิสนะครับ ฮิวเป็นก้อนฮิวเป็นก้อน ฮิวแบบเด้งเดี๋ยวค่อยว่ากัน โดนคี เสร็จก็ลง skill ใหญ่โลด เพื่อเอา cooldown ของ skill นะครับ แล้วก็ใส่ห้ามฮิว ห้ามฮิวต้องบ่อยๆนะครับใส่ไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องสีมาก ใส่ไว้บ่อยๆได้ แล้วก็ปาดด้วยด้านล่างตรงนี้ครับ จึ๊บ อันนี้จะใช้ turn น้อยกว่าโคอี้พอสมควร แล้วก็ฟื้นฟูเข้าไปครับ
บทเพลงแห่งการรักษา
ตีติดบอกก็เด้งเป็นปกติ บทเพลงแห่งการรักษา แล้วค่อยเดี๋ยวฮิวเป็นก้อน อ่ะห้ามฮิวแล้วกัน ชึบชึบชึบ ปึ๊บ เด้ง SP ไป โดนเปลี่ยน SP ถ้ามั่นใจใน damage เราลง2ตัวก็ได้นะครับ damage 2ตัวถ้ายืนไหวนะ แต่ผมไม่มั่นใจนะครับช่วงนี้กดพลาดเยอะ กดพลาดเยอะมากๆ skill บนโลด ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ กดพลาดให้น้อย แล้วก็ตัดฮิว เซฟ ลดบล็อก ปาด โซ่ดึง คีย์บ่อยไหม บ่อยอยู่นะ โดนเปลี่ยน SP เราก็ฮิวด้วยรีน่า ตึม ฮิวเด้งขึ้นมา กดประมาณนี้ได้ครับ อาจเยอะก็ได้อยู่
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
แล้วก็พี่คายตึม
ประตูแห่งความลับจงเปิด
เรียบร้อย100 กว่า turn สำหรับหอคอยชั้น 20 นะครับ แต่กดค่อนข้างนานอยู่ ก็สามารถไปใช้ทีมนี้ได้เลย นี่ไง ผมว่าและ บิสกิตลืมใส่คีนะครับ <laughs> ตัวอื่นทำคีเยอะอยู่ก็ว่าทำไมโดนสะท้อนบ่อยจังนะครับ ลืมใส่คีให้น้องบิสกิตนั่นเอง ก็ไปใส่คีให้ทุกตัวนะ ทุกตัวต้องคีเยอะหน่อยนะครับ ก็จะได้ง่ายขึ้นในการลง นี่ขนาดกดพลาดแล้วก็คีไม่ได้ใส่ทุกตัวนะครับ ยังได้เหมือนกัน หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการลงหอคอยบททดสอบชั้น 20 ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ของจริง